วีกรุ๊ป สวัสดีครับ ผมยศวรรณสิริธรรมวัฒน์ผู้ฝึกประจำโชว์รูม V Group Honda ครับผม คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมรถนะครับในบูธ Honda ในงาน Motor Expo นะครับ แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะครับ คนในบูธจะได้ไม่สับสนนะครับ ว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ในบูธหรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่หน้างาน Motor Expo นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับว่าในบูธ Honda มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ มีอะไรพิเศษบ้างในงานนี้นะครับผม เมื่อเดินเข้างานมานะครับ ประตูทางเข้าฮ2นะครับ ก็จะเจอบูธ Honda นะครับ อยู่ ตรงเข้าไปได้เลยนะครับ อยู่ตรงข้ามเลย ภายในบูธ Honda นะครับ มีรถรุ่นต่างๆ โชว์มากมายนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Highlight มีอยู่ 2 คันมีคันสีเทาโซนิกคันนี้นะครับ Honda Civic TypeR กับอยู่ตรงกลางครับ Honda SUV e Prototype นะครับผมมาดูคันนี้ก่อนนะครับ Honda Civic TypeR ใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ VTEC Turbo นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 330 แรงม้าครับผมนี่ใช้เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 6 สปีด ตัวแรงของ Honda เลยนี่อันนี้นะครับก็ได้ข่าวว่าช่วงปีหน้านะครับ ก็จะมีการนำมาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแบบจำนวนจำกัดนะครับผมนี่ไฟหน้านี่นะครับยังสวยตัวล้ออัลลอยนะครับ สีดำนี้ภายในนะครับ เบาะสีแดงนะครับผมนี่ไฟท้ายทรงเป็นแฮชแบ็กนะครับ 5 ประตูนะครับ ซึ่งตัวทรงนี้บ้านเราไม่ได้มีจำหน่ายบ้านเรามีแต่ตัว Civic Sedan นะครับผมอันนี้ Honda Civic TypeR ด้านหลังนะครับ นี่ท่อ 3 ท่อครับนี่มาตั้งแต่ตัวโฉมที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าเท่ดูสปอร์ตมาก Honda Civic TypeR แล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เป็น Highlight ของ Honda สีขาว คันนี้ครับผม Honda SUV e Prototype ครับผม อันนี้จะเป็นรถพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับผม ก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับ แว่วๆนะครับว่า ก็มีโอกาสนะครับที่จะนำมาจำหน่ายที่ประเทศไทยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้เป็นตัว prototype อยู่นะครับผมเป็นตัวต้นแบบอยู่ นี่เดี๋ยววนไปดูด้านท้ายครับ นี่ ด้านท้าย ของ Honda SUV e Prototype สวยงามมากๆคันนี้ สีขาวสวยมากครับผม โอเคแล้วทีนี้ก็ มาดูนะครับเป็นรถรุ่นอื่นๆกันบ้างนะครับคันนี้ Honda Civic e:HEV นะครับ คันนี้เป็นตัว Modulo นะครับเป็นแต่งพิเศษคันนี้จะเป็นตัว EL Plus นะครับ e:HEV อันนี้ เป็นแต่ง Modulo มาเลยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ นี้ Civic e:HEV EL Plus เป็นแต่ง Modulo โอเคแล้วก็ถัดมา นี่คันนี้รุ่นพี่ครับผม e:HEV RS สีดำครับ รายละเอียดนะครับการจำหน่ายนะครับราคาตารางผ่อนเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะครับ ก็มาชม ล้ออัลลอยขนาด18นิ้วนะครับ ไฟเป็นแบบ LED มีสปอยเลอร์หลังแบบ ducktail มาแล้วนะครับ ก็ อันนี้ Civic เหมือนกันครับ Civic Turbo นี้ Civic Turbo EL Plus ครับผม นี่ใช้เป็นเครื่อง 1.5 ลิตร VTEC Turbo ครับผม นี่ แล้วก็ มาดูรุ่นใหญ่กันบ้างครับ Honda Accord Accord คันสีดำนี้ครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร VTEC Turbo เหมือนกันครับ ให้พละกำลัง 190 แรงม้า ภายในครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับผม ภายใน หรูหรามากๆนี่ ครับผม Honda Accord Turbo ครับผม ถัดมาที่คันสีขาวนี้ ก็จะเป็น Honda Accord เหมือนกันครับ แต่ว่าคันนี้จะเป็น Accord e:HEV นะครับ คันนี้จะเป็น e:HEV TECH ตัวท็อปเลย สีขาวดูสวยงามดูหรูหรามากครับ ถัดไปครับ คันสีน้ำเงินนี้ นี่ Honda City Hatchback e:HEV ครับ สีน้ำเงินเนี่ยดูเด่นมากดูสปอร์ตมากๆ City Hatchback ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าเป็นตัว Hatchback e:HEV ได้ 27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ จาก Eco Sticker แล้วก็ มาคู่กันครับ ก็จะมีตัว Hatchback แล้วก็มีตัวซีดานด้วยคันนี้ สีน้ำเงินเหมือนกันแต่คนละเฉดนะครับ นี้ City e:HEV นะครับ ตัวซีดาน ถ้าเป็นซีดานคันนี้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยได้ 27.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยจาก Eco Sticker แต่ว่าประหยัดมากๆนะครับ ประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมี City Turbo ครับผม อันนี้ City Hatchback Turbo ครับ ใช้เครื่องยนต์ 1.0 ลิตร VTEC Turbo ครับผม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าให้ทั้งความแรงให้ทั้งความประหยัดนะครับคันนี้เป็นรุ่น RS นะครับ ตัวท็อปเลย สีเทาโซนิกนะครับ แล้วถัดมาคันนี้ จะเป็น City Hatchback Turbo เป็นรุ่น SV นะครับ ออปชันจะลองมานิดนึงนะครับ แล้วก็สวยงามไม่แพ้กันภายในได้เบาะหนังมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดเลย มาคันนี้ Honda City Turbo RS ครับ คันนี้เป็นตัวซีดาน นี่ ได้ทั้งแรงและประหยัดเหมือนกันครับ แล้วก็ นี้จะเป็น City เหมือนกัน 1.0 ลิตรเทอร์โบครับ คันนี้จะเป็นตัวรุ่น SV คันนี้จะเป็นตกแต่ง Modulo มานะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าถ้าตกแต่ง Modulo แล้วออกมาเป็นแบบนี้เลยใส่สเกิร์ตนะครับ ติดสเกิร์ตมาสวยจริงๆนี่ ถ้าเป็น City รุ่น SV ก็ได้เบาะหนังมาแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ ได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดเลย โอเค แล้วก็มานี่ครับ Honda BR-V นี่ อันนี้เป็น BR-V รถยนต์ SUV 7 ที่นั่งครับผม ไซส์เริ่มต้น เครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่ภายใน กว้างขวางนะครับแล้วก็ใช้วัสดุดีมากครับเป็นเบาะหนัง วัสดุภายในถ้าได้มาสัมผัสแล้วก็จะรู้สึกว้าวเลยนะครับวัสดุภายในถือว่า ดีมากนะครับแล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม ก็ อันนี้ นี่ ที่คนรุมล้อมนะครับ Honda HR-V eHEV รุ่น RS ครับ คันนี้สีเทาเมทิอรอยนะครับ หลังคานะครับเป็นหลังคากระจก panoramic glass roof ครับ อันนี้ ลูกค้าชื่นชอบมากนะครับให้ความนิยมมากๆสำหรับ Honda HR-V eHEV ครับ เป็นรถที่อเนกประสงค์ครับประหยัดน้ำมันครับ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรครับผม ก็อันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ Honda HR-V เช่นกันนะครับแต่ว่าคันนี้จะเป็นรุ่น EL ก็จะต่างกันที่รายละเอียดออปชันครับผม EL กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า ในลายนอนนะครับแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ล้ออัลลอยก็เป็นล้อขนาด 17 นิ้วครับผม แต่ว่าตัวเครื่องยนต์นะครับเหมือนกันอัตราสิ้นเปลือง เท่ากันนะครับ 25.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับจาก Eco Sticker Honda HR-V ประหยัดแล้วก็อเนกประสงค์ครับ ก็สุดท้ายนะครับอันนี้ ก็จะเป็นสไตล์ SUV เช่นกันนะครับเป็นรุ่นใหญ่ของ Honda นะครับในประเทศไทย ก็ คันนี้นะครับ ก็จะเป็น Honda CR-V นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับทั้งเป็นรุ่น 5 ที่นั่งแล้วก็ 7 ที่นั่ง ตรงนี้ ใครชอบคันไหนนะครับก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะครับผม ถ้าสนใจรถยนต์ Honda นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่ V Group Honda นะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะครับผม โอเคแล้วก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ